รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะฮะแล้วก็ Line in นะครับตัวนี้เป็นเทป2หลุมนะครับยี่ห้อ Panasonic นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับเป็นไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับมีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะสายไฟหัวกลมนะครับยาว 2 เมตรนะครับ ตัวนี้เป็น Panasonic Model FT550 นะแจ้งตำหนิก็คือไม่มีฝาปิดรางถ่านด้านหลังแค่นั้นเองนะฮะ นอกนั้นก็คือปกตินะฮะมีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ ตำหนิก็คือไม่มีฝาปิดรางถ่านด้านหลังแต่ใส่ถ่านได้ปกตินะครับทดสอบแล้วเป็นถ่านเบอร์ D 6 ก้อนนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ Auto Reverse Auto Detect นะครับกลับม้วนเองอัตโนมัติเมื่อม้วนหมดนะฮะมี X Bass มี EQ นะครับหูฟังเสียงออกปกตินะมี Line In ตรงนี้นะครับ เป็นระบบ Double Case นะฮะทีวีมีศึกษานะครับเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ เริ่มแรกเป็นระบบวิทยุนะเลื่อนมาตรงกลางนะครับ
ไม่หลับทีไรต้องเช็คเมล
ฟังก์ชันจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ดูซีรีส์
ซ้ายสุดเป็นเทปนะตรงกลางเป็นวิทยุขวาสุดเป็น Line In นะครับ
ร่างกายไม่พร้อมทำงานอีกแล้วอ่ะแบบเนี้ยให้ไวตาเนเจอร์พลัสคาโมไมล์ผสมสารสกัด
วิทยุถึงคลื่น 108 บ้านเรานะครับนะฮะ FM เนี่ยนะฮะโหมด FM TV นะจาก 90 MHz เป็น 93.123 Channel TV ก็คือจนถึง 108 MHz นะครับ
balm ช่วยดีไหมคะเพราะในคาโมไมล์และ balm มีสารช่วยรักษาสมดุลในสมองลดความตึงเครียด
อันนี้คือ 93 ทดสอบระบบอัดจากวิทยุลงเทปเครื่องนี้อัดจากวิทยุลงเทปอัดจากเทปสู่เทป
และยังมีน้ำมันจมูกข้าวที่ช่วยเสริมภูมิต้านทานให้ร่างกายทำให้สมองผ่อนคลายนอนหลับง่ายมากขึ้นด้วยอยาก
อัดบัตร speed ได้นะครับ
work from home ให้ปัง
นะฮะ
สุขภาพต้องไม่พังนะคะสั่งซื้อตอนนี้เลยที่แอปคูลิซึมหน้าร้านขายยาทั่วไป
แล้วก็อาจจะอุปกรณ์ภายนอกต่อจากโทรศัพท์เพื่ออัดลงเทปได้นะครับเดี๋ยวทดสอบให้ดูขั้นตอนต่อไปนะครับตัวนี้เสียงดีมากนะ แจ้งตำหนิอย่างที่ 2ก็คือลำโพงจะบุบตรงนี้ขอคนรับได้นะครับ
ร้านอาหารเพื่อสุขภาพโอกาจู ตลาดสดออนไลน์ Freshket
นะฮะลำโพงบุบตรงนี้นะครับแจ้งในคลิปแล้วนะครับนะฮะถือว่าแจ้งหมดเลย
แอปเพื่อการดูแลตัวเองโกวาบี กาแฟ
ทดสอบฟังที่อาจจะวิทยุนะครับ
ให้ปัง สุขภาพต้องไม่พังนะคะ สั่งซื้อตอนนี้เลยที่แอปคูลิซึมและร้านขายยาทั่วไป
เสียงดีมากนะครับมี XBS นะครับเบสนะ Extra Bass นะครับแล้วก็มีเบส EQ ตรงนี้ด้วยนะครับ
ร้านอาหารเพื่อสุขภาพโอกาจู
มี EQ ปรับเสียงแหลมเสียงอะไรได้หมด
ตลาดสดออนไลน์
อันนี้ที่อาจจะวิทยุเมื่อกี้นะ
Freshket
สายพานไม่หย่อนไม่ยานนะครับ
แอปเพื่อการดูแลตัวเองโกวาบี
ใช้งานได้เต็มระบบทั้ง2หลุมเลยสายพานดีมากนะครับ ต่อไปผมจะทดสอบระบบ Line In นะครับเลื่อนมาขวาสุดเดี๋ยวผมจะเปิดจากเครื่องนี้นะครับ
คู่ครองบางคนก็พลัดพรากจากลูกเต้า
ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์นะฮะหรืออุปกรณ์ภายนอกนะเพื่อเข้ามาอัดที่เทปได้นะฮะเดี๋ยวทดสอบอัดนะครับ
เหล่าหลานเพื่อนฝูง ปีนี้วันที่ 6ที่ 7 สิงหาคมนะฮะอาทิตย์เสาร์อาทิตย์แรกของเดือนสิงหาคม
อัดเทปจะเป็นฝั่งนี้นะครับ นะฮะจะมี record นะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นพวกฟังเทป
เสาร์อาทิตย์แรกของเดือนสิงหาคมนะโยมนะโยมก็ไปเตรียมรายชื่อเตรียมอะไรไว้ที่จะเข้าร่วมพิธี
auto reverse auto detect กับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมดนะครับฝั่งนี้นะครับ
ก็จะได้ทำบุญใหญ่อุทิศบุญพระอาจารย์ก็อยากพัก
เดี๋ยวทดสอบฟังนะครับเดี๋ยวผมจะปิดเครื่องนี้ก่อนนะฮะ ทดสอบฟังที่อาจจะอุปกรณ์ภายนอกนะครับ
ที่ 7 สิงหาคมนะฮะอาทิตย์เสาร์อาทิตย์แรกของเดือนสิงหาคม
นี่ฮะที่อาจจะอุปกรณ์ภายนอกเมื่อกี้นะฮะที่อาจจะเครื่องนี้นะครับ Line in ได้นะครับ
เสาร์อาทิตย์แรกของเดือนสิงหาคมนะโยมนะโยมก็ไปเตรียมรายชื่อเตรียมอะไรไว้
ต่อไประบบเทปนะฮะ จะลองหลุมหนึ่งนะครับ Auto Reverse Auto Detect นะเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ เสียงดีมากนะฮะตัวนี้เบสออกเต็มๆสำหรับคนที่ชอบเบสหนักๆนะแนะนำตัวนี้เลย เดี๋ยวทดสอบระบบอัดให้ก่อนนะ ตัวนี้อัดปกตินะครับ ถ้าตัวนี้เลื่อนมาซ้ายสุดจะไม่ได้ยินเสียงอัดนะต้องเลื่อนมาตรงกลางไว้นะครับ แต่สำหรับที่อัด
夏が来れ
speed เลื่อนมาขวาสุด เหมาะสำหรับอัดจากเทปสู่เทปแบบเร็วนะฮะ สำหรับคนที่จะไปอัดเทป master สู่เทปเปล่านี่แนะนำตัวนี้เลยนะครับ เป็น speed นะฮะหรืออัดแบบธรรมดาเลื่อนมาตรงกลาง
の花
ทดสอบฟังที่อัดดูนะครับพอซ้ายขวาเต็มระบบทั้งสองฝั่งนะ
遠い空
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะฮะอันนี้ master อยู่นี่นะครับ
霧の中に浮かび
เบส
くる優しい影
เพิ่มได้ เนี่ยฮะ X เบส X เบสนะ เสียงดีมากนะ
の
EQ ปรับได้หมดนะครับเนี่ยฮะ
水の花
นะฮะ ต่อไปจะฟังทีละหลุมนะครับเดี๋ยวจะเริ่มจากหลุมนี้
咲いている夢見
จะกลับด้วยมือก็ได้นะกลับตรงนี้นะครับ เสียงแน่นมากนะครับสำหรับคนที่ชอบเบสหนักๆนะครับ จะให้กลับ auto กลับตรงนี้นะฮะดูเครื่องหมายนะ ถ้ากดขึ้นนี่จะกลับม้วนอัตโนมัติ กดลงจะเป็น auto stop นะครับ ตามเครื่องหมายนี้นะครับ
月
กดขึ้น auto reverse ก็คือกลับม้วนอัตโนมัติม้วนหมด กดลงจะเป็น auto stop นะครับ เดี๋ยวทดสอบ ระบบกลับม้วนให้ดูนะครับ ว่ามันกลับอัตโนมัตินะครับ เวลาม้วนหมดมันจะกลับอัตโนมัตินะ เราก็รอดูนะครับ กลับแล้วนะครับ กลับ auto เลยนะครับ นะฮะกลับม้วนอัตโนมัตินะครับ ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังเสียงเพลงหลุม A ก่อนนะครับ
親
เสียงเบสแน่นมาก
を
มี extra bass เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เครื่องมีรอยบ้างตามกาลเวลานะฮะ
鳥が
หรือว่าฟังหลุม B นะครับ พอซ้ายก็ขวาเต็มระบบทั้งสองหลุมนะฮะ
夏が来れば思い出す遥かな大勢遠い空。
เสียงไม่หย่อนไม่ยานนะ เสียงดีมากนะครับ
霧の中に浮かびくる。
เดี๋ยวจะให้ฟังเพลงไทยนิดหน่อยนะครับ แต่ละม้วนนะฮะ ได้ฟังนิดนึงนะ เพราะว่าเปิดเต็มน่าจะติดลิขสิทธิ์ เสียงเบสแน่นมากนะครับ
ยอม เพราะฉันก็อยากชนะใจ
โอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ